อ่ะสำหรับแนวทางของ HD สามัคคีลาวสตาร์นะครับผมเนาะวันที่ 19 ส่วนผลเมื่อวานนะครับ HD 0 HD มาตัวไหน 00863 นะครับ มีไหมมี 63 นะครับ เข้าเด่น 6 63 ตรงๆนะครับนี่ HD มาสามัคคีนะครับอุ้ยสามัคคีเมื่อวาน error นะครับเว็บไซต์ก็ 4723 เสียดายนะครับ มาตัวนี้ครับ 723 3 ตัว ผมจับ 302 มา 723 นะครับ เอาตัวเด่นมาส่วนลาวสตาร์นะครับ 85996 โอ้นี้น่าเสียดายมาก เข้าเด่น 6 นะครับ คิดว่า 0 จะมาไม่มานะครับ เข้าเด่น 6 แล้วก็เข้าในตารางนะครับ 8 แล้วก็เข้า 996 เข้าในตารางนะครับ อันนี้คือตัวจับวินนะ ถ้าใครไม่ชอบแบบที่ผมจับเนี่ย ผมจับนี่ก็ชอบ 6 อยู่นะ 026 006 นะ ผมจับมันออก 996 เบิ้ลนะครับ แต่เบิ้ล 99 ถ้าเบิ้ล 00 นี่หวานหมูเลยนะครับอ่ะก็ตามนี้นะครับในตารางมา มาดูของวันนี้กันนะครับ วันนี้ก็จะมี HD ก่อน <coughs> HD วันนี้นะครับ เขาจะเด่นไปที่ 9 กับ 2 ตัวเจาะ 91 94 97 21 24 แล้วก็ 27 นะครับ 3 ตัวนะ 1 9 7 เน้น 97 ก็แล้วกัน 97 91 แล้วก็ 27 ส่วนสามัคคีนะครับ เด่นที่ 8 กับ 9 นะครับ ตัวเจาะ 84 85 86 94 95 96 3 ตัวนะครับ 684 เน้นที่ 8 นะครับ 84 86 94 มาถึงลาวสตาร์พี่ใหญ่นะครับลาวสตาร์วันนี้จะเด่นที่ 8 กับ 9 นะครับ ตัวเจาะ 83 86 89 นะครับ 93 99 90 03 06 นะครับนะตามนี้ 3 ตัววางไปที่ 893 ผมชอบ 9 นะ 93 เบิ้ล 99 90 89 เลขในตารางนะครับก็จะมี 9 8 3 0 6 นะครับจับวินเอาถ้าไม่ชอบแบบที่จับให้นะครับก็ประมาณนี้ โอเค วันนี้ขอให้มาตรวจเจาะนะครับลาวสตาร์ โชคดีครับ